วันนี้นะครับมารีวิวนะครับพูเล่นะครับ มูเล่นะครับใส่ ตัวนี้สี่นิ้วสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้สามนะครับสามนิ้วนะฮะ ตัวนี้ใส่หน้านะครับมอเตอร์นะครับ ใส่มอเตอร์หน้านะครับ ตัวนี้ใส่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ชุดนี้จะใส่กับ มอไซค์นะครับ พวกคลิกนะครับคลิกหรือว่าโนโวนะครับใส่ได้หมดนะครับเพลาตรงนี้ผมทำเพลาสิบเจ็ดมิลนะครับสวมเข้าไปนะครับ ก็จะยึดน็อตนะครับยึดน็อตรัดนะครับล็อตรัดไปเลยนะครับ นะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะไปยึดกับมอเตอร์นะครับ ผมก็ทำอะแดปเตอร์ที่สวมใส่แกนมอเตอร์นะครับ แล้วก็ยึดนะครับ แล้วก็ยึดน็อตสวมตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ขายไม่แพงนะครับชุดนี้นะครับ แปดร้อยนะครับชุดนี้แปดร้อยบาทนะครับ เอาไปเลยนะครับ